สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม ที่มาตามแนวทางลาวพัฒนาสุดใจพารวยเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ วันจันทร์ที่24กรกฎาคม2566เมื่อวันศุกร์ที่21ลาวพัฒนาเลข3ตัวบนก็ออก932เลขล่างก็ออก89เนาะพี่น้องเนาะ หลุดพี่น้อง งวดที่เก้าหลุด แต่เลขวิ่งบ่หลุด4กับ8เน้นที่8เข่า8ส่วนจับคู่กับบ่เข่า เข่าแต่เลขวิ่งหลุดเพราะว่าเลขมันมาน้ำกัน เลขมันออก8 9เลขมาน้ำกัน คือเลขบนก็ออก32มันก็มาน้ำกัน2 3 4 8 9 0มาน้ำกันพี่น้อง89มันก็มาน้ำกัน32 23ก็มาน้ำกัน ก็จับคู่กับพวกเขาแต่เลขวิ่งลูดกะ เน้นที่8กับเขาแต่8จับคู่พวกเขาเลขกันมาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาตามกันต่อ ผิดถูกของธรรมดา เลขมีเขาไม่หลุด วันจันทร์24 66ลาวพัฒนา กลับมาเบิ่งเลขติดเลขวิ่นบนล่างเนาะพี่น้อง เลขติดเลขวิ่นบนล่าง 2 3 4เลขประกบ 7 8 9เลขติดเลขวิ่นบนราง จับคู่ 2 7 2 8 2 9 3 7 3 8 3 9 4 7 4 8 4 9ตัวกัน 7 9มันมานำกันเนาะพี่น้อง มันมานำกันดี 7 9 2 2 4ตัวกันได้พี่น้องตัวกัน ตัวกัน มันมานำกันทุกงวด เลขติดเลขวิ่น เลขวิ่งตัวน้อยบ่เป็นหยังพี่น้องเอา เลขวิ่งบนล่าง8เลขวิ่งบนล่าง8กับ3ตัวน้อยก็ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้องเนาะ8กับ3เน้นที่3ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็เน้นติด3 37 38 39อันนี้ตัวเน้นได้พี่น้อง ตัวเน้น ส่วนตัวกันตัวร่องก็ นี่แหละพี่น้อง ตัวกันตัวร่อง พี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ลาวพัฒนาสุดใจพารวย บนล่าง เลขติดเลขวิ่นบนล่างกับ2 3 4เลขประกบกับ7 8 9จับคู่27 28 29 37 38 39 47 48 49ส่วนตัวเน้นก็37 38 39ตัวกันตัวร่อง79 24วิ่งรูดบนล่าง8กับ3เน้นที่3เด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่3พี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอตามนี้ มักกระจัดคัดกระพานได้ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาคอยท่านผู้ชมสุขๆมันๆรวยๆเฮงๆสู้ผู้สู้คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม